เกม FNAF สี่ เกมที่ควรจะเป็นเกมสุดท้ายในแฟรนไชส์แต่เพราะเนื้อเรื่องไม่เคลียร์เลยต้องมีภาคอื่นๆออกมาอีก ภาค สี่ เป็นภาคที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากภาคอื่นๆมาก เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันว่าเกมนี้มี AI เป็นยังไง และเราจะเอาชนะทางพวกหุ่น Nightmare ในโหมด สี่ทับยี่สิบ พวกนี้ไปได้ยังไงกัน ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปของภาค หนึ่งถึงสาม สามารถกดเข้าไปดูได้ในช่องของผมเลยนะครับ เพราะเรื่องค่า AI กับระบบโอกาสขยับตำแหน่งเนี่ยผมได้อธิบายละเอียดละเอียดไว้ในคลิปภาคแรกแล้ว ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเรามาดูกันเลย เนื่องจากว่าเกมนี้มีระบบการเล่นที่ค่อนข้างเข้าใจง่าย เพราะมันก็บอกเรามาแล้วตั้งแต่เริ่มคืนแรกนะฮะ ผมจะอธิบายพื้นฐานของเกมแค่คร่าวๆ นั่นคือเรามี สี่ ทางให้เช็ค บอนนี่จะมาทางซ้าย ชิก้าจะมาทางขวา ฟ็อกซี่จะวิ่งไปตรงทางเดินและหาโอกาสเข้ามาในตู้เสื้อผ้าเรา ส่วนเฟรดดี้จะปล่อยเฟรดโดมาจากเตียงข้างหลัง ถ้าไม่ไปเช็คทางใดทางหนึ่งนานๆเข้า เราจะโดน jump scare ได้นะครับ เกมภาคนี้เป็นภาคที่ค่อนข้างที่จะพึ่งเสียงในการเล่นมากๆ ฉะนั้นเราต้องฟังให้ดี แล้วก็ถ้ามีหูฟังที่แยกเสียงซ้ายขวาได้เนี่ยจะดีมากครับ บอนนี่กับชิก้าจะเริ่มต้นอยู่ตรงห้องนั่งเล่น แล้วก็จะค่อยๆเดินมาตามทางเดินทางห้องนอนของเรา ส่วนฟ็อกซี่จะวิ่งไปมาในบ้าน รอโอกาสเข้ามาในตู้เสื้อผ้าเรา ถ้าเสียงวิ่งมันไปหยุดอยู่ตรงทางเดินฝั่งไหน แปลว่ามันเตรียมจะเข้ามาในตู้เสื้อผ้า ให้รีบไปที่ประตูฝั่งนั้น แล้วก็ระวังเสียงหายใจของบอนนี่หรือว่าชิก้าด้วยนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยก็ฉายไฟฉายไล่ฟ็อกซี่ไปเลย แต่ถ้ามันเข้ามาได้เราก็ต้องไปปิดประตูตู้เสื้อผ้าอัดมันทันที ถ้ามันอยู่สักประมาณ phase ที่มันเป็นตุ๊กตาหรือไม่ก็เห็นแค่ตะขออะไรอย่างนี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้ว ส่วนเฟรดดี้เนี่ยก็หันไปเช็คตรงเตียงทุกครั้งที่เช็คประตูสองข้างแล้ว อย่าปล่อยให้เฟรดโดมันออกมาออเตียงครบ สาม ตัวได้นะครับ เมื่อไปถึงคืนที่ ห้า เราจะต้องเจอกับ Nightmare Fredbear ซึ่งมันจะมาได้ทุกทางเลย และถือว่าเป็น last boss ของเกมนี้เลย ทีนี้เรามาดูกันครับว่า AI มันทำงานกันยังไง ก่อนจะเข้าเรื่อง AI ของหุ่น เราต้องรู้ก่อนว่าบ้านใน FNAF สี่เนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไง เพราะว่ามันไม่มี map ให้เราดูเหมือนภาคอื่นๆเนาะ ซึ่งก็ดูได้ไม่ยากหรอก แค่ไปเปิด Cheat House Map ใน Extra ก็จะเห็นแล้วตามรูปนี้นะครับผม พื้นที่ตรงกลางข้างบนเนี่ยก็คือห้องนั่งเล่น ฝั่งขวาที่มีแง่ออกมาคือห้องครัว เป็นที่ที่ชิก้าเนี่ยสามารถไปได้ ทางซ้ายขวาก็คือทางเดินซ้ายขวา และตรงกลางก็คือตู้เสื้อผ้าเรา บอนนี่และชิก้าจะเริ่มอยู่ที่ห้องนั่งเล่น และจะสามารถขยับได้ทุกๆ ห้า วินาที เพื่อกำหนดโอกาสขยับตำแหน่งอีกทีหนึ่ง ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกและไม่เข้าใจว่าระบบโอกาสขยับตำแหน่งคืออะไร ผมขอแนะนำให้ไปลองดูคลิปของภาคหนึ่งก่อน หรือกดหยุดคลิปแล้วไปดูที่คอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับ ผมได้อธิบายไว้แล้วว่าโอกาสขยับและช่วงเวลาในเกม FNAF คืออะไร พูดง่ายๆคือมันเป็นตัวกำหนด pattern การเดินของหุ่นนั่นแหละ หลังจากที่ขยับออกจากห้องนั่งเล่นไปทางฝั่งของแต่ละตัวแล้ว บอนนี่และชิก้ามีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขยับกลับไปที่ห้องนั่งเล่น หรือห้องครัวในกรณีของชิก้า โดยถ้าชิก้าไปที่ห้องครัวจะได้ยินเสียงนี้ และโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขยับมาตรงทางเดินของแต่ละฝั่ง แล้วค่อยมาเป็นตรงหน้าประตู ระหว่างที่บอนนี่กับชิก้าเดินในบริเวณห้องนั่งเล่นเนี่ยจะส่งเสียงในแต่ละทางแบบนี้ และเมื่อมันเดินมาตรงทางเดินเราจะได้ยินเสียงเดินแบบนี้ ถ้าเราไปถึงหน้าประตูและได้ยินเสียงหายใจแบบนี้ แปลว่าหุ่นอยู่หน้าห้องเราแล้ว เราห้ามเปิดไฟฉายนะครับ ไม่งั้นมันจะ jump scare เรา เมื่อวิ่งไปถึงประตูให้หยุดฟังเสียงหายใจของมันสัก สาม วิ ถ้าได้ยินเนี่ยให้กดปิดประตูสักประมาณ สามถึงสี่ วิได้ ก็จะเป็นการไล่มันกลับไปที่ห้องนั่งเล่น แต่ถ้าไปถึงประตูแล้วไม่ได้ยินเสียงหายใจเนี่ย ฉายไฟฉายใส่มันก็จะเป็นการเคลียร์ทางเดินฝั่งนั้นๆครับ แต่ถ้าหากว่าหุ่นไม่ได้อยู่หน้าประตูเราแล้วเราไปกดปิดประตูเนี่ย มันจะทำให้หุ่นมันวาร์ปมาอยู่หน้าประตูเราแทนนะครับ แล้วเราก็จะไล่มันไปไม่ได้จนกว่าเราจะเปิดประตูแล้วก็ปิดใหม่อีกรอบหนึ่งถ้าบอนนี่กับชิก้ามาอยู่หน้าประตูเราเป็นเวลา ยี่สิบ ลบกับเลขคืน เช่น คืนที่หนึ่งก็คือลบไปก็เป็น สิบเก้า วิ ครั้งต่อไปที่เราหันไปมองเตียงเนี่ย บอนนี่กับชิก้าจะมา jump scare เรา ในคืนที่ สองถึงสี่ บอนนี่และชิก้ามีโอกาสที่จะถูกส่งมาที่หน้าประตูเราได้ทันทีด้วย เมื่อเราอยู่ตรงกลางห้องนะครับ สำหรับบอนนี่จะสุ่มเวลาที่จะถูกส่งมาระหว่างตีสองถึงตีห้า ส่วนชิก้าจะสุ่มเวลาระหว่างตีสามถึงตีห้านะครับ ทีนี้ได้เวลามาพูดเรื่องฟ็อกซี่สักทีสำหรับคนที่เข้าใจเรื่องโอกาสการขยับตำแหน่งแล้ว น่าจะพอรู้กันว่าในเกมที่มันผ่านมาและบอนนี่กับชิก้าในเกมนี้เนี่ย หุ่นทุกตัวจะสุ่มเลข หนึ่งถึงยี่สิบ ขึ้นมาเพื่อกำหนดการเดินใช่ไหมครับ แต่ในเกมภาคเนี้ย ฟ็อกซี่จะสุ่มเลขแค่ หนึ่งถึงสิบ ทุกๆ ห้า วินาทีเท่านั้น ทำให้มันจะเกรี้ยวกราดกว่าหุ่นตัวอื่นๆมากเลยใน เอ ไอ ของคืนอื่นๆเนาะ สำหรับฟ็อกซี่สามารถขยับมาได้จากทั้งสองฝั่งเลย เมื่อขยับมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้ว ฟ็อกซี่มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะวิ่งไปที่ทางเดินของอีกฝั่งหรืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขยับเข้ามาใกล้ทางเดินฝั่งที่มันอยู่อยู่แล้ว ส่วนเสียงวิ่งของฟ็อกซี่จะเร็วกว่าตัวอื่นๆประมาณนี้ จำง่ายๆว่าเสียงสับเท้าที่รัวกว่าคือวิ่งไปฝั่งซ้าย ส่วนเสียงสับเท้าที่ช้าๆก็คือวิ่งไปฝั่งขวานั่นเอง เมื่อฟ็อกซี่มาอยู่ตรงทางเดินแล้ว ให้ฉายไฟฉายอัดหน้ามันจะเป็นการไล่มันกลับไปที่ห้องนั่งเล่น แต่ถ้ามันมาอยู่ตรงทางเดิน แล้วเราวิ่งไปที่ฝั่งที่มันไม่ได้อยู่ มันจะใช้โอกาสนี้วิ่งเข้ามาในตู้เสื้อผ้าเราแทน ถ้าฟ็อกซี่เข้ามาอยู่ในตู้เสื้อผ้าเราแล้ว โอกาสการขยับตำแหน่งของฟ็อกซี่จะเปลี่ยนเป็นการเพิ่มสถานะแทน ในค่าสถานะที่ ศูนย์ถึงหนึ่ง ฟ็อกซี่จะเป็นตุ๊กตา สถานะที่ สองถึงสาม จะเห็นตะขอมัน สี่ถึงห้า มันจะคุกเข่า และ หกถึงสิบ มันจะยื่นหน้าออกมา เมื่อถึงสถานะที่ สิบ แล้ว หลังจากเราวิ่งกลับมาที่กลางห้องหรือหันหลังกลับมาจากเตียงเนี่ย เราจะโดนมัน jump scare และถ้าเราหันไปที่เตียง สิบห้า วิ โดยที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เราก็จะโดนมัน jump scare เหมือนกัน ต่อมาก็คือเฟรดดี้ ซึ่งโอกาสขยับตำแหน่งของเฟรดดี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มค่าสถานะเหมือนกับฟ็อกซี่ตอนอยู่ในตู้เสื้อผ้าเลยนะครับ เฟรดดี้จะเพิ่มเลข เอ ไอ ของตัวเองในแต่ละคืนเข้าไปยังค่าสถานะตามนี้ เมื่อเลขสถานะของเฟรดดี้ถึงทุกๆ สิบ หน่วย จะมีเฟรดโดอยู่บนเตียงเราเพิ่มมาทีละหนึ่งตัว สูงสุด สาม ตัว และเราจะได้ยินเสียงมันด้วย เมื่อเราปล่อยให้เลขสถานะของเฟรดดี้เกิน หกสิบ เมื่อไหร่ ครั้งถัดไปที่เราหันไปส่องไฟที่เตียง เราจะโดนมัน jump scare ทันที การใช้ไฟฉายส่องไปที่เตียงจะลดค่าสถานะทุกๆ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วิ หรือลดค่าสถานะ ยี่สิบ หน่วยต่อ หนึ่ง วินั่นเอง มาถึงหุ่น สอง ตัวสุดท้ายแล้วครับ นั่นคือ fredbear และ nightmare โดย fredbear เนี่ยจะโผล่มาแทนที่หุ่นทุกตัวตลอดคืนในคืนที่ ห้า และตอนตีสี่ในคืนที่ หก ส่วน nightmare จะมาแทนที่หุ่นทุกตัวตอนตีสี่ในคืนที่ เจ็ด และ แปด fredbear นะครับจะมีโอกาสขยับตำแหน่งทุกๆ สาม วินาที ส่วน nightmare เนี่ยจะมีโอกาสทุกๆ สอง วินาที โดยจะขยับได้ทั้งสองฝั่งของห้องนั่งเล่น พร้อมเสียงเดินแบบนี้ โดยจะมีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ นะครับที่จะขยับไปอีกฝั่งของห้องนั่งเล่น หรือขยับเข้ามาตรงทางเดินก็ได้ เมื่อมาตรงทางเดินแล้วถ้าเราไม่ไปจัดการมันเนี่ย เราจะโดนมัน jump scare ภายใน สิบห้า วิในคืนที่ ห้า กับ หก ภายใน สิบ วิในคืนที่ เจ็ด และภายใน แปด วิในคืนที่ แปด ถ้าเราไปส่องไฟใส่มันนานเข้าตอนมันอยู่ที่ทางเดินเนี่ยจะทำให้มัน jump scare เราได้ ทางที่ดีคอยฟังเสียงวิ่งให้ดี และวิ่งไปปิดประตูจนกว่าจะได้ยินเสียงวิ่งไปทางอื่น จะปลอดภัยกว่า และถ้ามันขำให้เราได้ยินแปลว่ามันวาร์ปมาอยู่ที่เตียง ไม่ก็ตู้เสื้อผ้าเรา แต่ถ้ามันขำแล้วได้ยินเสียงวิ่งต่อทันทีแปลว่าเนี้ยมันเป็นเสียงขำหลอกครับ อย่าไปหลงกลมันนะ เมื่อมันอยู่ที่เตียงเรา เราต้องส่องไฟอัดหน้ามัน และถ้าอยู่ที่ตู้เสื้อผ้า เราต้องปิดประตูอัดหน้ามัน ในคืนที่ ห้า กับ หก ถ้า fredbear อยู่ทางเดินฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แล้วเราวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง มันจะแอบวาร์ปเข้ามาไม่อยู่บนเตียงก็ในตู้เสื้อผ้าเรา หลังจากที่เรารู้แล้วว่าหุ่นแต่ละตัวในเกมนี้ทำงานยังไงและรับมือกับมันยังไง ถึงเวลาที่เราจะมาลองฝีมือกันในคืนที่ แปด แล้วครับ เรื่องที่ต้องคอยระวังเลยคือด้วยความที่คืนนี้ เอ ไอ ของหุ่นทุกตัวมันอยู่ที่ ยี่สิบ มันจะเดินไวกันมาก และยิ่งต้องมาคอยระวังฟ็อกซี่อีก มันยิ่งยากเข้าไปใหญ่ และด้วยความที่หุ่นมันวิ่งไวมากเนี่ย โอกาสที่เมื่อเราเคลียร์หุ่นหน้าประตู แล้วมันจะยังกลับมาทันทีได้อีกเนี่ยสูงมาก ฉะนั้นหลังปิดประตูไล่หุ่นแล้ว รอฟังเสียงอีกสักไม่เกินสามวิว่ามันยังมีเสียงหายใจอยู่ไหม ถ้าไม่แน่ใจนะครับ และในคืนนี้ให้เราพยายามฟังเสียงวิ่งของฟ็อกซี่ให้มากขึ้นด้วยนะครับ พยายามอย่าวิ่งไปทางฝั่งที่มันไม่ได้อยู่ เพราะถ้ามันเข้ามาในตู้เสื้อผ้าเราได้ มันจะทำให้เราเล่นยากขึ้นทันที ถ้ามันเข้ามาในตู้เสื้อผ้าเรา การเล่นของเราจะเปลี่ยนทันทีครับ เมื่อมันเข้ามาให้รีบวิ่งไปปิดประตูอัดหน้ามันทันทีอย่างน้อยหกวิ และไม่ต้องส่องไฟใส่มันให้เสียเวลานะครับ ทุกวินาทีเนี่ยมีค่ามาก จากเดิมที่ pattern เราจะเป็นวิ่งไปที่ประตูสองข้างแล้วเช็คเตียง ตอนนี้จะกลายเป็นเช็คประตูสองข้าง เช็คตู้เสื้อผ้า แล้วค่อยไปเตียง ถ้าผิดพลาดนิดเดียวเนี่ยเกมเราจบทันทีนะครับ ในคืนนี้แนะนำถ้าเป็นไปได้หาตัวจับเวลามาคอยจับด้วยนะครับ เพราะการที่เรารู้ว่า gameplay จะเปลี่ยนไปสู้กับ Nightmare จะเริ่มตอนไหนเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเรา ในเกมนี้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงจะเท่ากับหนึ่งนาที ฉะนั้นเมื่อครบ สี่ นาทีก็จะเปลี่ยนไปสู้กับ Nightmare ทันที ที่ผมบอกว่าเป็นประโยชน์กับเราก็เพราะว่าถ้าสมมติว่าทุกอย่างดูเกินกำลังเรา เช่น ฟ็อกซี่เข้ามาในตู้เสื้อผ้าแล้วหุ่นตัวอื่นเนี่ยมันบังเอิญมาอยู่หน้าประตูแล้วพอดี เฟรดดี้เราก็ยังไม่ได้ไปเคลียร์เลยอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเห็นแล้วว่าไอ้ตัวจับเวลาที่เราจับอยู่อ่ะมันก็จะถึงช่วงตีสี่แล้ว เราจะได้ไปแช่ตัวไว้ที่ตู้เสื้อผ้ารอเวลาก็ได้ครับ เพราะตีสี่ปุ๊บหุ่นทุกตัวจะหายไปทันที ในส่วนของตอนสู้กับ Nightmare เนี่ยขอให้ทุกคนมีสติ อย่า panic อย่าแตกตื่น อย่าลุกลนนะครับ ไม่งั้นถ้าเราลนเนี่ยเราจะแพ้ได้ง่าย พยายามฟังว่า Nightmare มันวิ่งไปหยุดอยู่ที่ทางเดินฝั่งไหน แล้วให้เรารีบวิ่งไปปิดประตูฝั่งนั้น โดยไม่ต้องฉายไฟนะครับ ถ้าฉายไฟมันมีโอกาส jump scare เราได้ทันทีเลยนะ คอยฟังเสียงหัวเราะด้วยนะครับ ถ้าได้ยินเสียงหัวเราะและได้ยินเสียงวิ่งต่อ อย่าลืมว่านั่นมันเป็นเสียงหัวเราะปลอม และให้เรารีบวิ่งไปที่ฝั่งที่มันวิ่งมาทันทีนะครับ คอยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ คืน สี่ทับยี่สิบ ก็จะผ่านไปได้โดยง่ายครับผม คลิปนี้ใช้เวลาทำค่อนข้างนานเพราะว่าบอกตรงๆว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างจะยากมากจริงๆ ตัวผมเองเนี่ยใช้เวลาเล่นตั้ง สามถึงสี่ วันกว่าจะผ่าน สี่ทับยี่สิบ ได้ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยถ้าพยายามและเล่นไปนานๆ ก็จะจับจังหวะและเล่นผ่านได้เองครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม คลิปภาค ห้า และ หก จะรีบปล่อยออกมาเร็วๆนี้แน่นอน ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ